สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผมรายการทำนายทายทักกลับมาอีกแล้วนะครับซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่250แล้วนะครับตรงกับวันอังคารที่23เดือนเมษายนปีพุทธศักราช2556นะครับทุกท่านสบายดีนะครับผมวันเวลาในแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาไปเร็วเหลือเกินนะครับ1วินาที1นาที1ชั่วโมง1วัน1อาทิตย์1เดือน1ปีหรือช่วงเวลาอะไรก็ตามแป๊บเดียวนะครับ วันนี้ผมมีความภูมิใจนะครับผมในการทำรายการทุกครั้งของผมไม่มีตำรา ทฤษฎีแบบไหนอย่างไรนะครับไม่มีการอ้างอิงไม่ได้ลบหลู่ใครแต่ด้วยส่วนตัวของผมตุ้ยเอ็กซเรย์นะครับสว่างก็คือดีเทาคือกลางดำคือไม่ดีนะครับเสียงของท่านที่โทรเข้ามาในรายการนี้ไม่ว่าจะอยู่ณที่ไหนอย่างไรในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะฮะเพราะว่ารายการนี้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ถ้าไม่มีคุณน้องนุชโชลาผู้บริหารระดับสูงของ MV STARCHANNEL นะครับไม่มีตุ้ยเอ็กซเรย์วันนี้นะครับ6 ปีเศษๆแล้วที่น้องให้เกียรติพี่ชายคนนี้นะครับทำรายการทำนายนิยมเป็นแขกรับเชิญตุ้ยเอ็กซเรย์คลายทุกข์และวันนี้ทำนายทายทักตอนที่ 250 อบอุ่นครับวันนี้กำลังใจของตุ้ยเอ็กซเรย์น้องสาวที่น่ารักนะครับน้องชายที่น่ารักให้เกียรติมาเยี่ยมชมในรายการนะครับผมน้องสาวของพี่ตุ้ยนะครับรักเคารพกันเป็นคุณแม่ที่แสนประเสริฐของเด็กหญิงคนหนึ่งนะครับมีชื่อว่า ข้าวขวัญ นะครับกฤษณุโสภาหรือน้องเบนซ์เป็นนักร้องแล้วก็เป็นลูกกตัญญูเป็นอภิชาติบุตรซึ่งคุณแม่ของน้องได้นั่งอยู่หน้าที่นี้นะครับภาพนี้จะปรากฏไปทั่วโลกนะครับขอต้อนรับนะครับ น้องจิ๊กหรือคุณกัญญพักกฤษณุโสภานะครับนั่นแหละครับ ภาพนี้ไปทั่วโลกนะฮะนั่นแหละครับ น้องสาวที่แสนดีของเอ็กซเรย์วันนี้มาเยี่ยมชมรายการขอบคุณนะครับและอีกหนึ่งท่านครับสุภาพบุรุษนะครับตัวจริงเสียงจริง น้องเซ้งนะครับหรือคุณสมชายอำไพสุวรรณนั่นแหละครับผม เป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติมากมายปิดทองหลังพระนะฮะผู้ชายคนนี้วันนี้ขออนุญาตส่งแต่ภาพไปก่อนเสียงยังไม่มีนะครับนั่นแหละครับทั้งสองท่านเป็นบุคคลซึ่งมีคุณภาพของแผ่นดินนี้นะฮะและเร็วๆนี้เราจะร่วมงานกันทำนะครับในสิ่งที่เป็น สิ่งที่ดีๆให้กับสังคมและประเทศชาตินะครับขอบคุณนะครับให้น้องทั้งสองมีความสุขความเจริญนะครับพร้อมครอบครัวนับตั้งแต่วันนี้และตลอดไปนะครับ เอานะครับทุกท่านครับผมรายการวันนี้เป็นรายการสดนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในการตอบปัญหาของผมและผมจะหยิบจะจับอะไรก็ตามเรียนด้วยความเคารพนะครับต้องมีคุณภาพ ที่จริงแล้วโดยมารยาทผมต้องขออนุญาตน้องนุชชวลาก่อนนะครับคุณน้องนุชขออนุญาตนะครับไม่ได้ทันเจอน้องเลยนะครับรีบเข้ามาแล้วเวลาเกินไปหลายนาทีทีเดียวต้องขอประทานโทษด้วยกำลังจะพูดถึงหนังสือที่มีคุณภาพนะฮะจากบุคคลที่สำคัญบุคคลหนึ่งในขณะนี้สายกำลังติดต่อเข้ามานะครับสักครู่เดียวน้องเอสนะครับสุภาพบุรุษ เป็นมือกล้องกำลังจะรอจดอยู่นะครับสักครู่เดียวนะฮะแต่ที่แน่ๆผมขอ title นิดนึงนะฮะ title อะไรครับ ถ้าเป็นเรื่องการสักยันต์เนี่ยนะฮะหนึ่งเดียวในโลกนี้นะครับบอกได้เลยว่าสุดยอดเหนือคำบรรยายในแผ่นดินสยามนี้ น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักอาจารย์ท่านนี้นะครับ ชื่อของท่านก็คืออาจารย์หนูกันภัย โดยส่วนตัวแล้วรักเคารพกันกับผมนะครับผมก็รักเคารพนับถืออาจารย์หนู ผมเกริ่นนิดเดียวนะครับให้โชว์แว็บหนึ่งก่อนเดี๋ยวเบรก2ก่อนนะฮะนี่นะครับหนังสือเล่มนี้ที่จริงแล้วจะต้องพูดเบรก2หรือเบรก3นะครับ ซ้ายมือนะครับก็คือน้องวูดดี้ให้สัมภาษณ์ อาจารย์หนูนะครับให้สัมภาษณ์น้องวูดดี้ในรายการวูดดี้เกิดมาคุยและทุกสิ่งทุกอย่างทำไมต้องมาพูดถึงหนังสือเรื่องนี้เดี๋ยวสักครู่นะฮะ แต่ที่แปลกเหลือเกินมีภาพอยู่ภาพหนึ่ง พิมพ์เท่าไหร่ก็ไม่ติดนะฮะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง แต่แล้วในที่สุดหนังสือเล่มนี้กำลังสมบูรณ์แบบและจะเตรียมนำเสนอให้กับทุกท่านได้ติดตามกัน เบรกนี้ต้องขออนุญาตก่อนนะฮะเดี๋ยวเบรก2หรือเบรก3ผมจะนำเสนอ ภาพและเสียง ของที่มาที่ไปหนังสือเล่มนี้เป็นมาอย่างไรแต่ที่แน่ๆนะครับผมขออนุญาตกลับมาเอ็กซเรย์ก่อนนะครับสายแรกที่เข้ามาในรายการวันนี้จากจังหวัดพิจิตรนะครับคุณศักดาสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณศักดาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังอยู่ในสายไหมครับ
อยู่ครับผม
ครับคุณศักดาอยู่จังหวัดพิจิตรอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอโพธิ์ประทับช้างครับ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
43 ปีครับ
43 ปีเสียงแบบนี้นะครับออกมาใสๆซื่อๆและเป็นคนซึ่งไม่เอาเปรียบใครขออนุญาตนะครับเป็นคนตรงคนหนึ่งนะครับคุณศักดา
ครับผม
ปัญหา2ข้อพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับผม
ข้อที่1เชิญครับ
การเงินในช่วงนี้ครับผม
การเงินช่วงนี้ภาพออกมาเทาๆอยู่นะฮะเทาก็หมายถึงว่ายังไม่ดีและยังไม่เป็นปัญหาใหญ่ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมาโดยตลอดสังเกตไหมครับคุณศักดา
ถูกต้องครับ
และเป็นคนซึ่งนะครับอะไรก็ตามช่วยเหลือใครไปแล้วปัญหามักจะเกิดตามมากับบุคคลคนอื่นเสมอนะครับ ผมพูดชัดเจนนะฮะ
ครับผม
ปัญหามักจะเกิดกับคนรอบข้างในด้านการเงินนะครับ ต่อไปนี้จะช่วยอะไรใครดูความเหมาะสมได้ไหมครับคุณศักดา
ได้ครับ
มิฉะนั้นจะเกิดปัญหาแบบที่เคยเกิดขึ้นนะครับ
ครับผม
ตอบให้ตรงประเด็นปัญหาการเงินโดยเฉพาะตัวของคุณศักดาไม่ใช่ปัญหา เงินรายได้ได้มาจากไหนก็จ่ายไปตามความเหมาะสมแต่คนอื่นผมพูดอีกครั้งนะครับจะทำให้เกิดปัญหาเมื่อคุณศักดาเข้าไปช่วยเหลือเกินไปนะครับ
ครับ
ชัดเจนนะครับข้อนี้คุณศักดา
ชัดเจนครับผม
ข้อที่ 2เชิญครับ
อยากจะทราบว่าเมื่อไหร่จะมีเนื้อคู่ครับอาจารย์
ตอบตรงๆนะครับความว่าเนื้อคู่ภาพไม่ปรากฏชัดเจนเพราะว่าคำว่าเพื่อนมันจะสว่างกว่านะฮะ
ครับ
ใครก็ตามเข้ามาพบกับคุณศักดาให้สังเกตไหมครับคุณศักดาก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนมาคบนะฮะ เพียงแต่ว่าคบกันแล้วมันไปกันไม่ได้มีความรู้สึกซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่นะครับคุณศักดา
ใช่ครับ
ผมพูดชัดเจนนะฮะ
ถูกต้องครับ
คนที่จากกันไปเมื่อครั้งที่แล้วด้วยสาเหตุไม่เป็นเรื่องแต่มันเกิดด้วยเหตุผลของความนะครับเป็นคนตรงของคุณศักดาต่างหากผมพูดชัดเจนไหมครับ
ถูกต้องครับ
ภาพปรากฏแบบนี้ผมก็พูดตามภาพแต่ความเป็นเพื่อนที่ดีนะครับปีนี้ 2556 ประมาณเดือนพฤศจิกายนก็จะมีคนซึ่งเข้ามาแล้ว มีความรู้สึกที่ดีต่อกันสามารถคบเป็นเพื่อนที่ดีและสามารถปรับเปลี่ยนเป็นคู่ครองแต่ไม่ใช่เนื้อคู่นะครับซึ่งมีความเข้าใจกันแบบเพื่อน ผมตอบเหตุและผลนะฮะคุณศักดาระวังให้ดีนะครับระยะหลังๆนี้ระบบย่อยไม่ดีแล้วทราบใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
อาหารกึ่งดิบกึ่งสุกรสชาติเผ็ดเข้มข้นทุกชนิดหลีกเลี่ยงนะครับ
ครับผม
กุศลหนึ่งข้อไปทำซะเกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวกเงินเล็กน้อยตามกำลังของคุณศักดาเมื่อทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยตามตู้รับบริจาคหรือมูลนิธิต่างๆ ทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยแรงกายแรงใจร่วมด้วยช่วยกันกับคนตาบอดหูหนวกจะเกิดในสิ่งที่ดีๆจะเห็นและได้ยินในสิ่งที่ดีและไม่ดีเพื่อการแก้ไขนะครับคุณศักดา
ครับผม
โชคดีมีความสุขครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชัดๆได้ใจความสายแรกนะครับสายที่สองจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณเพ็ญญาภาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอปากพนังค่ะ
ครับปากพนังนะครับอากาศเป็นอย่างไรครับตอนนี้
อากาศร้อนค่ะ
ร้อนนะครับร้อนเฉพาะอากาศพออย่าร้อนใจนะครับคุณเพ็ญญาภา
ค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
51ค่ะ
51นะครับผมเสียงแบบนี้ ตัวตนแล้วนะครับเป็นคนส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับ เป็นคนมีระเบียบวินัยมาตั้งแต่เด็กหญิง หรือจำความได้นะครับคุณเบญญาภา
ค่ะ
ภาพตรงๆสว่างๆปัญหาสองข้อของคนดีท่านนี้เชิญครับข้อที่หนึ่ง
การเงิน
งานเงินนะครับตอนนี้ทำงานอะไรครับคุณเบญญาภา
การงานการเงินค่ะ เสริมสวยค่ะ
เสริมสวยนะครับผมเกี่ยวกับอะไรครับเสริมสวย
ค่ะ เสริมสวยความงามค่ะ
หน้าผมหรือว่าจะส่วนไหนครับ
ผมค่ะ ผมค่ะ
ผมนะครับตอบเลยงานแบบนี้นะครับบอกได้เลยฝีมือล้วนๆนะครับใครก็ตามได้เข้ามาใช้บริการกับคุณเบญญาภาผมถือว่าเขาโชคดีนะฮะแล้วคุณเบญญาภาเป็นคนที่ทำงานในขณะที่นะครับทำงานแล้วไม่มีการพูดมากเกินไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมขออนุญาตนะไม่ได้ว่าใครนะครับร้านเสริมสวยหรือร้านของผู้หญิงเนี่ยมักจะมีเรื่องราวหรือมีอะไรก็ตามพูดคุยกันมากมายแต่สำหรับคุณเบญญาภาเป็นคนที่พูดน้อยแต่ทำงานเยอะนะครับ
ค่ะ
ตอบให้ตรงประเด็นสามารถดำเนินไปได้กิจการแบบนี้แต่ซึมบ่อทรายวันต่อวันวันต่อวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตราบใดที่ต้องการทำงานด้านนี้อยู่ยังสามารถทำได้ครับเงินได้มาในแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาแล้วก็ตามได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปเงินเก็บไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่ามีความรับผิดชอบในส่วนไหนอย่างไรคุณเบญญาภาเนี่ยบางครั้งของหนักหรือภาระอะไรก็ตามภาระอะไรก็ตามแบกเยอะนะฮะ
ค่ะ
อะไรก็ตามควรวางก็วางบ้างไม่ฉะนั้นแล้วปัญหาต่างๆมันจะรุมเร้ามากเกินไปนะครับ
ค่ะ
ผมตอบแบบนี้ชัดเจนระวังให้ดีนะครับกล้ามเนื้อตาล้าๆแล้วสังเกตไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเพ่งมองอะไรเนี่ยมักพลาดแล้วนะฮะ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงการเพ่งมองนานเกินไปหรือแสงสว่างซึ่งน้อยเกินไปในการเพ่งหรือการอ่านหนังสือหรือมองวัตถุต่างๆนะครับ
ค่ะ
ผมตอบแบบนี้รวมกันข้อ1และข้อ2งานและเงินนะฮะนะครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกสักนิดไหมครับ
ค่ะ อยากถามโชคลาภมีหรือเปล่าคะปีนี้
โชคลาภนะครับเป็นคนกลางติดต่อซื้อขายเรื่องที่ดินสินค้าต่างๆหรือจะเป็นอะไรก็ตามที่ดินบ้านได้หมดนะฮะวาจาซื่อสัตย์ของคุณเพ็ญญาภาจะทำให้เกิดรายได้นะฮะสัญญาใจคือสัญญาใจใจได้ใจนะฮะเพราะฉะนั้นสัญญาตามลายลักษณ์กฎหมายลายลักษณ์อักษรกฎหมายต้องทำนะฮะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือคนกลางทุกประเภทนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปทำกุศลข้อหนึ่งเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสทุกประเภทนะครับคุณเบญญาภาเงินเล็กน้อยตามกำลังหรือมูลนิธิต่างๆที่เราสามารถร่วมด้วยช่วยกันกับเด็กด้อยโอกาสเมื่อทำแล้วเดือนละ1ครั้งอย่างน้อยจะเกิดความสุขความเจริญนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เบรกนี้เวลาหมดแล้วครับแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาพบกันเบรกต่อไปครับ